เอาใจแม่ไหม
เอาเลย
เออไอ้นุ่มเล่นไปแล้วน่ะเบาะเบอะขาดหมดแล้วต่อไปไส้กูเนี่ย
จุ๊บเลย ฮะ
ยุ่ยแล้วไส้กูเนี่ยไอ้บอ
ช่วยไปเลยจบไปอยู่
<laughs> ไม่มีอะไรจะเล่นกันละ พันโคแม่งมาเลย พันคอแม่งมาเลย
เป็นกูเลย จะมันจะเหมือนเนอะ
อ้าวแล้วได้ไปไหนไปด้วยเลยไส้แม่ไส้แมวเนี่ยไปไส้อ่อนแมวเนี่ยมันหมดที่เล่นกันแล้วจริงๆเนาะกูว่าแต่บานไส้ควายเนี่ย ทำกับข้าวนี่คือกินด้วยนั่งยั้งขาเนี่ย
ยังคือเลยอยู่
ยั้งขาก็นั่งเอาขายั่งยั่งไปยั่งมายั้งไปยั้งมาไง
ขายัง
ตัวเตี้ยเลยเนาะห้อยขาได้ด้วยอีน้องนุ่นไปไหนเนี่ย นี่ไงไส้เมื่อกี้
นี่
น้องนุ่นชอบไส้แม่
นี่นี่นี่
เป็นไงเป็นไงกลิ่นเป็นไงใช้ได้ไหมตุตุ
นี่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  ใช่เหรอ
เอ๊ะ ก็ใช้ไส้หรอกลูกข้างๆไส้ <laughs> ลงจากไส้มาหน่อยลงจากไส้มาหน่อย เป็นไงโอ้ยสบายสบายวันๆจะต้องมีอุปกรณ์อะไรไม่รู้เยอะหมด
นี่นี่
วันนี้วันนี้คือไส้แม่
นี่ นี่นี่
อืมชอบ
เงียบเสียวใส่กากิน
ยุ่ยหมด ยุ่ยหมดแล้วไส้กูอะ <laughs> ตากางเกงไอไอตัวนี้มันจะแล่นออกมาหมดเลยไม่ได้มัดมันอะเครื่องซักผ้าเนี่ยมีเออก็ดีเหมือนกันนะไม่ต้องรุ่นออกมาหมดเดี๋ยวลูกเอาไว้ให้ลูกเล่น ตายเลยกูวันๆก็หาแต่เรื่องของเล่น เอามึงจริงจังขนาดนั้นเลยมึงดึงยืดดึงยืดเดี๋ยว วันหลังวันหลังเจ้ายางให้เล่นว่ะ ดึงดึงดึงแล้วก็ปึ๊ก <laughs> อืมน่ารักกันเนาะพวกมึงเนี่ยทำตัวน่ารักกันจังเลยเนี่ย
น่ารักไหม
น่ารักไหมล่ะเนี่ย อีน้องนุ่นเนี่ยพัวพันกูจังในชีวิตมึงเนี่ย
รู้อยู่
<laughs> มาเลยไอ้โบ นี่ผ้าหรืออะไรคะเนี่ย
รู้รู้อยู่รู้อยู่
ผ้าหรือผ้าหรืออะไรคะเนี่ย
จุ๊บปุย
อีผืนนั้นซักอีผืนนี้มาใหม่ รถโรงเรียนมาไม่ไปกันเหรอ <laughs> ยังเหรอ
ยังไม่ปล่อยอยู่นี่หยุด
โอ้โหมีกระโดดไอ้นี่ไม่ค่อยชอบเล่นไส้แม่ไอ้นุ่นชอบ
นี่นี่ชอบใช่ไหม
อืมชอบลากไส้แม่มาเล่น <laughs> น่ารักเนาะ <laughs> มีก็อยู่สองตัวเนี่ย
ถังจัว
มีสิบตัวคงตายกูอะ
ใจไปไหนเนี่ย
กูฆ่าตัวตายก่อนอะกูกั้นหายใจเอาเอาไอ้นี่อุดตะบุก ตาย ไม่เอาไม่อยู่กับมันละ เอามืออุดตะบุกไม่ต้องขายจับแหละ ไม่ต้องลมควันไม่ต้องละไกลแล้วเออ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 ยังไม่ได้ <laughs> ยัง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 ไม่ได้ต้องมีชีวิตต่อไป ต่อไปเพื่อลูกนุ่น น้องนุ่น
นี่มี
จะตีมึงดีไหม
นี่ไม่
ตีนี่เป็นลากไส้มาเล่นนี่ไงเนี่ยกูจะไปไหนได้นะขี้ตดไม่ต้องไปไหนนั่งให้มันเล่นไส้อยู่เนี่ยนั่งให้มันเล่นไส้อยู่เนี่ย